ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Itsme Eyelid ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะไอก็จะมาสอนทำเป็นวาดรูปนะคะ ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นเกมนะ จะเป็นแบบแอปวาดรูปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคือมันก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะวาดให้มันเป็นรูปเหมือนแล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ แอปที่ต้องใช้นะคะ มีแอปเดียวนะ อันนี้มีทั้งมีทั้งมีทั้ง Android และ iOS นะคะ ก็จะเป็นแอป IbisPaint X นะคะ ก็ เข้าไปใน Google Play Store หรือว่า เอ่อ App Store แล้วก็ค้นหานะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปของตัวนี้นะ ตัวนี้เลย นะคะ ก็กดดาวน์โหลดเสร็จก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็ แล้วก็กดแกลเลอรี่ของฉัน คือทุกคน คือทุกคนเห็นใช่ไหมว่าไอวาดรูปไปเยอะมาก อันนี้ไอก็วาดนะ เป็นไอเนี่ย เป็นไอหมา ช่วงนี้ไอชอบวาดแอปนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเมื่อวานเลย อือฮึก็มี บางรูปวาดง่ายบางรูปวาดยากเลยอันนี้ไม่ไอ ก็วาดแบบ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าถ้ามันแบบวาดตรงรูปไปเลยนะ ต้องวาดแบบให้มันมีเว้ามีโค้งนิดนึงนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ค่อยสวย อันนี้ก็วาดอีก คืออันนี้อันนี้มันเป็นรูปเดิมที่ไอเอามาลงสีเพิ่มแล้วก็แบบเออนะให้ดูแต่รูปแล้วไม่สอนนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แล้วไอก็จะลงสีไป อืมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยนะคะ ก็ โอ้ขอโทษ ถ้าจะ ทำถ้าจะวาดนะคะก็กดเข้าไปที่ตรงรูปบวกตรงนี้นะก็กดเข้าไปเลยแล้วก็กด อันไหนก็ได้นะคะ แต่ปกติอาจจะใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ โอเคก็จะเป็นขนาดไซส์กลางนะ แล้วก็กดตรงไอ้ที่มันเป็น layer ซ้อนๆกันนะคะ ถ้านับจากอันแรกมาก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่หกนะคะ ก็ ก็กดเข้าไปเลยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้นะ แล้วก็กดตรงที่มันเป็นรูปกล้องอะค่ะ ฝั่งซ้ายล่างนะ ก็นำเข้าภาพแล้วก็ เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ก็กดเข้าไปที่แกลเลอรี่หรือว่าจะเลือกเมื่อกี้ก็ได้นะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพนะคะที่เราต้องการจะเอามาวาดในรอบนี้ ก็ อาจจะขอเลือกเป็น ขอเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะ แล้วก็ขยายหรือว่าปรับให้มัน พอดีกับตัวเฟรมของเราหรือว่า จะทำอะไรก็ได้นะ แล้วก็จะให้มันประมาณพอดีแบบนี้ ถ้ามันเหลือกรอบสีขาวเวลาลงสีมันก็จะไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็จะปรับให้มันแบบ แบบเต็มอะเกือบเต็มอะก็กดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กด ยกเลิกนะคะ ถ้าไม่ยกเลิกนะมันก็จะเป็นรูปขาวดำให้เราไม่สามารถลงสีได้นะคะ ก็ยกเลิกนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนอาจจะเห็นแบบตรงล่างสุดเลยอะ มันจะเป็นความทึบแสงนะคะ ถ้าปรับอันนี้ก็จะไม่เห็นเลย อันนี้เป็นเข้มสุดก็ปรับให้มันเห็นตัวดินสอที่เราวาดไปนะคะ ก็ปรับประมาณนี้ละกัน ปกติอาจจะแบบ มาแล้วก็ไอก็กดเลยนะคะ จะไม่ได้แบบเอาเปอร์เซ็นต์ไหนนะ ก็กดลงตรงนี้นะ แล้วก็กด เลือกเป็นพู่กันนะคะ ตรงตรงตัวนี้นะคะ เป็นสลับยางลบกับพู่กันนะตรงนี้นะ ไอก็จะใช้เป็นพู่กันก่อนขนาดประมาณนี้ อาจจะใช้เป็นจุด marker marker แบบแข็งนะ ไอถนัดอันนี้มากกว่า นะ โอเค ต่อมานะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะร่าง ภาพแล้วก็วาดตามได้ค่ะ
โอเคนะคะไอก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปต่อไปนะคะก็จะเป็นการลงสีนะ ก็ตรงเสื้อเนี้ยไอจะเอาเป็นปกคอสีเทาๆนะ อืม ประมาณนี้ละกัน ก็จะใช้เป็นถังสี คือถังสีเนี่ยสามารถลงสีแบบนี้ได้เลยไม่ต้องมานั่งระบายนะ แล้วก็ตรงเสื้อก็จะเป็นสีขาวอยู่แล้วใช่ แล้วพื้นหลังก็ค่อยระบายเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ตรงใบหน้าเนี่ยก็จะเอาเป็นสีผิวเลื่อนมาทางนี้นะ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็สามารถปรับแบบให้มันขาวขึ้นได้นะ ไอ้ก็จะใช้ประมาณนี้เป็นปกติอยู่แล้ว ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ คือมันท่วมไปที่หัวแสดงว่า เราอะวาดไม่ละเอียดนะคะ มันต้องมีจุดไหนจุดหนึ่งที่มันแบบ ปิดไม่มิดหรือว่าอะไรนะ ก็ต้องดูเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะคะ ก็ต้องเอาออกก่อนนะ แล้วก็ ก็แปรงสีเหมือนเดิมแล้วก็ใช้สีดำนะคะ ก็วาดไปวาดไปเล็กๆ ไม่มีใครเห็นหรอกนะ ก็ต่อมาเอาสีผิวเหมือนเดิม นะคะ ก็จะเอาขาวหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นถังสีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงสีไปอย่างนี้นะคะ ก็จะดู ดีนะคะ ก็ต่อมาก็จะลงสีผมนะคะ ลงวิธีการลงสีผมเนี่ยขอเอาอันนี้ก่อนนะ เลือกสีเลือกสีก็ต้องแบบเออ หาเบอร์สีผมนิดหน่อย เออนั่นแหละ โอ้โห โอเค แล้วเราก็จะเลือกเป็นสีไหนเดียว มันเข้ากับสีผิวอะ สีน้ำตาลละกัน อันนี้มโนเอาเองว่าพี่มาร์กยอมนะ โอเค แล้วก็ลงไปเลย แล้วก็ลง นะคะ ก็จะโอเคนะ ต่อมานะคะ ปากนะ ปากก็จะปรับไปเป็นสีชมพูแดงๆนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ให้มันอ่อนๆหน่อย แล้วก็แบบค้ำๆ ก็อันนี้นะคะ ก็ลงสีเลย ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะ ก็ถ้าใครไม่อยากได้ปากสีชมพูประมาณนี้นะ ก็ให้เป็นลงสีพวกแบบ สีแดงเข้มสีแดงอ่อนก็ได้นะ ก็ ก็จะ พื้นหลังนะคะ ปรับเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ส่วนตัวอาจจะเอาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนาะทุกคนเห็นพื้นหลังปะจะเป็นแบบเหมือนคอนนะ จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ก็จะเอาเป็นสีน้ำตาลล้วนเลยนะคราวนี้ ก็จะปรับไปทางแบบประมาณนี้นะ แล้วก็ลง ข้างนี้นะ แล้วก็ลงอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ ลงแสงไฟเงาสะท้อนหรือว่าอะไรข้างหลังก็ได้นะ โอเค จะเป็นสีขาวนะ แล้วก็แปรงสีนะคะ แล้วก็เลือกหัว หัวแปรงได้นะคะ ที่วงกลมตรงนี้นะ ก็ส่วนตัวไอส่วนตัวส่วนตัวอีกแล้ว ไอจะใช้เป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบ เป็นเหมือนอะอย่างเงี้ย อืม อย่างนี้แหละ ประมาณนี้ อ่ะก็จะแบบเอาใหญ่หน่อยแล้วกัน เป็นเหมือนไฟเหมือนอะไรนะคะ แล้วก็เออข้างหลังหน่อย เออนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะที่กด กดออกก็ได้นะคะ หรือว่ากดตรงนี้นะ อืม ตรงนี้ แล้วก็กดไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดตรงที่มันเป็นเหมือนเล่นวิดีโอค่ะ แล้วก็กดเล่นเลย ถ้าทุกคนอยากแบบอยากดูก่อนนะ โอเค ก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ ถ้าอยากบันทึกรูปภาพนะคะ ก็ให้กดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็บันทึกเป็นภาพยนตร์นะคะ เอ็ม พี สี่ นะ แล้วก็จะบันทึกกี่วินาทีก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ ไอก็จะใช้สิบวินาทีนะคะ ก็กดโอเคเลย แล้วก็รอนะคะ ก็รอไปเรื่อยๆนะ ตาเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ต้องวาดเป๊ะก็ได้นะ แต่ส่วนตัวไอชอบวาดเป๊ะนะ ให้มันแบบเหมือนๆหน่อยเออ ก็นี่นะคะเสร็จแล้วนะ ก็สามารถเข้าไปดูที่แกลเลอรี่ได้นะคะ ว่ามันมีอยู่นะ นี่ไงมาแล้ว ก็ในแกลเลอรี่ก็จะมีนะคะ คือไอมีหลายรูปเลยแหละที่ไอวาดนี่มันเป็นรูปไอนี่เป็นรูปพ่อไอเดี๋ยวให้ดูอันนี้ชอบมากคืออันนี้เป็นรูปแรกที่ไอวาดแล้วลงสีอะ รูปแรกเลยที่ลงสี รูปต่อมาก็จะเป็นรูปแม่แต่รูปแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้นะคะเป็นรูปแรกที่ไอวาดนะ คือวาดรูปนี้รูปแรกเลย ที่วาดในแอป IbisPaint นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบายนะ